Topic วันนี้หัวข้อที่อาจารย์ดาจะมาพูดคุยนะคะ คือ เทคนิคของการกำกับชีวิตไม่ให้ติดบ่วง แต่ทะลวงความสำเร็จ เราไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยติดบ่วง เพราะเราไม่คิดว่ามันคือบ่วง เราคิดแค่ว่าเราทำตามสัญชาตญาณของความต้องการของตัวเอง เราทำตามสัญชาตญาณการปกป้องตนเอง เราปกป้องตนเองจากสิ่งภายนอก เราปกป้องตนเองจากความวิตกกังวล จากความกลัว จากความรู้สึกที่นิสัยส่วนตัวของเราอะนะคะ มันก็คืออีโก้ในตัวเรานี่แหละ เรามักจะติดจากสิ่งนี้ หรือเราอาจจะตามใจตัวเราเอง มันเป็นนิสัยที่เราจะแสดงความต้องการที่แท้จริงของเราตามสัญชาตญาณของเราออกมา เช่น เรามีความรู้สึกว่าเราไม่พอใจที่เราจะอยู่ที่ตรงนี้ เพราะรู้สึกมันเหมือนกับอากาศมันไม่ปลอดโปร่ง อากาศมันไม่โล่ง อากาศมันไม่ดี เราก็ปกป้องตัวเองว่าฉันขอไม่อยู่ในที่ที่อากาศไม่ปลอดภัย ฉันไปอยู่อีกที่หนึ่ง เห็นไหม เราสัญชาตญาณของการป้องกันตนเอง เราไม่อยากจะพบคนคนนี้ เรามีความรู้สึกคนคนนี้เขาหน้าบูดหน้าบึ้งอ่ะ ดูไม่เป็นมิตรเลย นั่งด้วยแล้วรู้สึกอึดอัด ขอแบบเปลี่ยนโต๊ะนั่งเลยดีกว่า เห็นไหม เราอาจจะเรียกได้ว่าปกป้องตนเองก็ได้นะ อืม เพราะว่าเรามีความรู้สึกเขาหน้าบูดหน้าบึ้ง เอ๊ะ อาจจะไม่ปลอดภัย เอ๊ะ อาจจะไม่เป็นมิตร แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ พิมพ์เดียวเลย <laughs> หน้าเขาพิมพ์แบบนั้นน่ะ ทำไงได้อ่ะ ยิ้มไม่ออก ยิ้มไม่เป็น มันอยู่แบบนี้มาโดยตลอดเลย เขาทำตัวไม่เป็น แต่เราล่ะ ถ้าเราคิดในมุมกลับ อ๋อ เขาไม่ยิ้มใช่ไหม ไม่เป็นไร เราเปิดด้วยรอยยิ้ม เราเปิดด้วยการเป็นผู้ให้ก่อน อ่ะ เรายิ้ม เราเขาไม่คุยใช่ไหม ไม่ทักทาย เราทักทายก่อน หาเรื่องชวนคุยเลย ใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องฝืนอะ ต้องฝืนนะ ฝืนจากความรู้สึกอะไร ความรู้สึกขี้เกียจ <laughs> ความรู้สึกอะไร กลัว เอ่อ ความรู้สึกอะไรอีก เอ่อ ความรู้สึกที่เราเป็นตัวของตัวเองอะ ลดเพดานลง หรือว่าลดกำแพงตัวเองลง จากที่เราเคยแบบว่า ใครก็ช่าง จะคุยกับฉัน ต้องทักฉันก่อนสิ ใครก็ช่าง มาหาฉัน คุณจะต้องนัดฉันก่อนสิ ต้องดูว่าฉันพร้อมไหมสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นตัวตนของเรา จะเรียกว่าอีโก้ก็ได้ ฝืนตัวเองก่อน จากความกลัว ฝืนตัวเองจากนิสัยส่วนตัว เราจะพบว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่าน อุปสรรค ผ่านขวากน้ำ ผ่านบ่วงที่มันจะเข้ามา ล่อให้เราไปติดกับดัก เรามาดูคำว่าบ่วงคืออะไร บ่วงเนี่ย หลายๆคนก็จะมองว่ามันเหมือนห่วง มันเหมือน เอ๊ะ มันเหมือนห่วงไหมอาจารย์ดา มันเหมือนอะไรที่เป็นแบบว่าผูกปมไหม มันเหมือนอะไรที่มันเกลียวไหม เอ่อ เปรียบเทียบได้หมดเลย มันก็คือสิ่งที่ผูกมัดอะค่ะ บ่วงนี่คือสิ่งที่ผูกมัด ผูกมัดเราเอาไว้ สิ่งที่ เอ่อ ครอบงำเรา สิ่งที่ครอบงำเรา สิ่งที่ทำให้ตัวเราเนี่ยต้องไปอยู่ภายใต้อำนาจมัน สิ่งที่ครอบงำเรา สิ่งที่ผูกมัดเรา สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไปอยู่ใต้อำนาจของมัน มันผูกเราเอาไว้อะ เราไปไหนไม่ได้เลย มันทำให้เราอยู่ใต้ภายใต้อำนาจของมันน่ะ มันคืออะไร ก็คือสิ่งที่มันทำให้เราไป ผูกติด หรือว่าสิ่งที่ไปครอบงำเราเอาไว้ สิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไปอยู่ภายใต้อำนาจของมัน ภายใต้อำนาจของมันก็คือเหมือนมันสั่งซ้ายหันขวาหันเราก็ไปตามนั้นน่ะ เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เราถูกครอบงำไว้อะไรบ้าง สิ่งแรกค่ะ บ่วงนั้นคือความ กลัว ทุกคนไม่ไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่าบางทีเรากลัวอะไรบ้าง เราไม่เคยรู้เลยนะว่าเรากลัวอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งภายนอกที่เรามองเห็นว่าสัญชาตญาณของการป้องกันตัวจากภัยที่แบบเห็น แบบชัดเจน ภัยที่มันเป็นรูปธรรม เราจะรู้สึกได้เลยว่านั่นกลัวนะคะ ที่มันเห็นเด่นชัดเลยนะคะ กลัวอะไร อ๋อ กลัวมีดบาดมือ เจอมีดมีคม กลัวมีดบาดมือ ใช้ระวังหน่อยนะ อ่า ดังนั้นเวลาจะใช้อะไรปั๊บ เราจะมีความระแวดระวัง อ๋อ กลัวเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวอันตราย สถานที่ตรงนี้อันตราย อะไรอย่างนี้เป็นต้น อ๋อ สัตว์นี้น่ากลัวอันตราย ความกลัวเหล่านี้มันเป็นความกลัวโดยพื้นฐาน สัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย จะมีความกลัวเหล่านี้ แล้วความกลัวเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จับต้องมองเห็นได้ ใครๆก็เห็น ใครๆก็รู้ ปกปิดไม่ได้ไง อ่า มันเห็นได้ชัด มีสมมติหมาวิ่งมาแล้วแบบมันจะทำท่าเหมือนมันจะ มันเห่านะ แล้วมันทำท่าเหมือนมัน มันจะ จะมากัดเราอะ ความรู้สึกกลัว ทุกคนก็จะต้องรู้ว่า เอ้ย เรากลัว หน้าตาเรามันก็บ่งบอกเลยว่าเรากลัว ท่าทาง acting ออกเลยว่าเรากลัว นี่คือสิ่งที่เรากลัวแล้วมันเห็นชัด แต่มันมีสิ่งที่เรากลัวแล้ว ไม่มีใครเห็นนะ ความกลัวอะไร กลัวคนดูถูก กลัวคนดูหมิ่นติฉินนินทา กลัวคนเหยียบเกียรติศักดิ์ศรี กลัวไม่ได้เป็นที่รัก กลัวไม่ได้รับโอกาส กลัวไม่ทันคนอื่น กลัว คนอื่นจะ ไม่ เอ่อ อะไรดี กลัวคนอื่นจะ ไม่ ช่วยเหลือ อ่า กลัวว่า เราจะถูกทอดทิ้ง อะไรเหล่านี้ คือความรู้สึกเหล่านี้ที่เรากลัวกลัว กลัวความผิด อย่างเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่ มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ แล้วพอมันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นคนอื่นก็ไม่เห็นด้วย เราก็เลยปกปิดสิ่งเหล่านี้ไว้ พอเราปกปิดสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วไม่มีใครเห็น มันก็เลยกลายเป็น เราไปติดกับดักมัน นี่แหละที่เขาเรียกว่าบ่วง บ่วงจากการที่เรามองไม่เห็นนะคะ สิ่งต่อไปที่มันมาของคำว่า ทะลวง ทะลวงคืออะไร คือเหมือนกับเปิดช่องอะ เปิดช่องให้มันทะลุออกไปได้ ทำยังไงที่เราอยู่ภายใต้การครอบงำเราอยู่ภายใต้การถูกผูกมัดเราอยู่ภายใต้ของอำนาจของมันที่มันบังคับเราไว้มันกดเราไว้แล้วเราจะสามารถทะลุช่องออกไปมีช่องที่ทะลุทะลุบ่วงเหล่านี้แล้วออกไปให้ได้อะ สิ่งอะไรที่มันจะทะลุออกไปได้ มันก็จะมีเทคนิควิธีค่ะอาจารย์ดาจะมีวันนี้สี่เทคนิควิธีในการที่จะพาทุกท่านทะลุทะลวง คือบ่วงนี้ไม่ให้ติดแล้วเราทะลุไปสู่ทะลวงไปสู่ความสำเร็จได้นะคะดังนั้นสิ่งที่มันพาเราไปหลอกล่อให้เราไปติดกับดักให้เราไปติดบ่วงนะคะอย่างแรกจันดาบอกแล้วก็คือความกลัว ความกลัวเนี่ยพาเราไปติดบ่วงได้ง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าสัญชาตญาณความกลัวของคนเราทุกคนเนี่ยมีทุกคนแต่ดังนั้นทำยังไงล่ะเดี๋ยวจะมีวิธีบอกนอกจากความกลัวแล้วอะไรบ้างที่มันเป็น ตัวล่อที่มันเป็นปัจจัยทำให้เราไปติดบ่วง ความโลภค่ะ ความโลภคืออะไรความโลภคือความอยากได้อยากมีความอยากชนะ ความอยากทั้งปวงนั่นแหละ ความโลภคนเรามีความอยาก อยากแต่พอดีพองามมันโอเคนะแต่ถ้าเราแบบว่าเอ่ออยากจนกระทั่งแบบ มันมันเกินความพอดี นะคะความทะเยอทะยานของคนเราเนี่ยมีมันดีเพราะเราอยู่ในทางโลกถ้าไม่มีความทะเยอทะยานเลยก็กลายเป็นคน อะไรก็ได้ เป็นคนขี้เกียจดูเหมือนว่าจะเป็นคนขี้เกียจนะคนที่ไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีความแอคทีฟเลยนะคะ ดังนั้นสองอย่างแล้วนะหนึ่งคือความกลัวที่มันทำให้เราไปติดบ่วงสองคือความโลภความโลภคือความอยากจนเกินของความพอดีนะคะสมมติว่าได้มาแล้วเนี่ยโอ้ยฉันได้ อาหารมาเนี่ยกองอยู่หน้าหน้าตักฉันเนี่ยฉันกินอิ่มแล้วแน่นอนแต่ว่า เออฉันคิดว่าถ้าเผื่อมื้อต่อไปอะ ฉันตุนไว้หน่อยก็ดีนะ ตักเพิ่มอืม เออนี่ถ้าเผื่อมื้อค่ำนะมีอีกสักนิดนึงเนี่ยเราไม่ต้องซื้ออาหารอีกเอ่อตักอีกหน่อยแล้วกันอ่า เขาแจกอาหารไงออกโรงทานไงเที่ยงก็เอาค่ำก็เอาไม่เหลือไว้คนอื่นเลย นี่เขาเรียกว่าโลภแหละนะคะมันเกินความพอดีนะคะ อันที่สามคืออะไรที่ทำให้คนเราไปติดบ่วง ความขี้เกียจ ความขี้เกียจเนี่ย ความขี้เกียจกับความเฉยเมยมันเหมือนกันไหมอาจารย์ดามันใกล้เคียงกันนะ เฉยเมยอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ฉันเป็นคนไม่ยี่หระกับอะไรฉันเป็นคนที่ใครทำอะไรฉันก็ปล่อยวางปล่อยวางคือใช้คำว่าปล่อยวางอะ ปล่อยวางวางเฉยแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ทำอะไร ไม่ใช่เฉยเมย เฉยในที่นี้คือ วางเฉยจากความรู้สึก ไม่ทุกข์กับสิ่งนั้น ไม่ กดดันไม่ อยู่ในห้วงภวังค์แห่งความทุกข์ แต่เมื่อเจออุปสรรคปัญหาเราต้องแก้ไขไง ดังนั้นความขี้เกียจมันคือ มันคือตัวร้ายที่จะทำให้เราไปติดบ่วง มันคือตัวล่อ ล่อให้เราเห็นว่า อ๋อ ฉันเฉย ฉัน ฉัน ไม่สนใจอะไร แปลว่าฉันปล่อยวาง ฉันวางเฉยได้ แท้จริงๆแล้วเรากำลังโกหกตัวเอง เพราะเรากำลังขี้เกียจ ขี้เกียจไปคุยกับคน ขี้เกียจไปเจอคน ขี้เกียจทะเลาะกับใคร ขี้เกียจพูดเหตุผล เพราะว่าเขามีความคิดต่าง เราไม่พูดดีกว่า พูดไปแล้วทะเลาะกัน หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ดังนั้น สามสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นกับดัก คือสิ่งที่เป็นตัวล่อ พาเราไปสู่การติดบ่วง ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะไม่ไปติดบ่วง สิ่งเหล่านั้นเรามีเทคนิควิธีแก้อยู่ สี่ อย่างด้วยกัน สี่อย่างนี้อาจารย์ดานะคะ จะพาทุกๆท่านไปทีละอย่าง ทำทีละอย่างนะ ทำทีเดียวพร้อมกันไม่ได้ เราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหา แล้วเราจะออกจากบ่วง ทะลุทะลวงออกไปได้ เราจะต้องมีผู้กำกับ เช่นเราเนี่ยเป็นนักแสดง เรากำลังเล่นอยู่ เรากำลัง เอ่อ เรากำลัง เรากำลังลงมือปฏิบัติอะ เราจะต้องมีผู้กำกับ ผู้กำกับคือใคร ก็คือ ตัวเรานี่แหละ แบ่งตัวเองออกมา แยกตัวเองออกมาแล้วมองดูตัวเอง เห็นในเห็นน่ะ เราเนี่ยเป็นผู้เล่น เราเป็นผู้เดินเรื่อง เราเห็นน่ะ สิ่งต่างๆเราเห็น แต่วันนี้สิ่งที่เราเห็น เราเอาตัวเราเองเล่นไปตามความรู้สึก เราจึงไม่สามารถที่จะแก้ไข ทำให้ตัวเองทะลุทะลวงจากบ่วง ออกมาได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าเรามีผู้กำกับ เห็นในเห็น รู้ในรู้ นั่นหมายความว่าเราเอาตัวเราเองออกมาแล้วดูซิ อาจารย์ดาดูคุณมลิดา คุณมลิดากำลังเล่นสิ่งนี้ คุณมลิดากำลังรู้สึกว่า โอ้ยเสียใจ คุณมลิดากำลังรู้สึกโกรธ คุณมลิดากำลังรู้สึกท้อแท้ คุณมลิดากำลังรู้สึก เอ่อ อ่อนไหว คุณมลิดากำลังรู้สึกพ่ายแพ้ อุ้ยต่างๆนานา ผู้กำกับบอกว่าไม่ได้ มลิดาเทคใหม่ เอาใหม่ นี่ค่ะ การที่จะถอดตัวเองออกมาเป็นผู้กำกับ ดังนั้นเราจะต้องมีสี่เทคนิคนี้มากำกับชีวิตของเรา ให้เดินไปแล้ว ไม่ติดบ่วง แต่ทะลวงความสำเร็จ ข้อแรก นั่นก็คือ รู้ รู้ รู้ยังไงอะ สำรวจค่ะ สิ่งแรกเลย เราจะรู้ได้ เราต้องสำรวจ สำรวจตัวเราเอง สำรวจสิ่งที่เราเจอ หลายๆคนไม่ค่อยได้สำรวจ ไม่สำรวจตัวเองว่าเรารู้สึกยังไง เราเป็นยังไง เรารู้สึกอย่างนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออย่างไร อะไรแบบไหนนะคะ ดังนั้นพอเราไม่สำรวจ เราก็เลยไม่รู้ สำรวจสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำรวจตัวเราเอง สำรวจตัวเราค่ะ เรากำลังเป็นอะไรอยู่ อ๋อ เพื่อนว่าให้ฉัน เพื่อนบอกว่ามะลิดา เธอแย่มากเลย เธอทำอะไรไม่เห็นแคร์ความรู้สึกฉันเลย เธอทำโดยไม่บอกไม่กล่าวฉันเลย ไม่ขออนุญาตฉันด้วย เนี่ย แย่มาก ฉันทำอะไรเหรอ ก็เธอหยิบปากกาฉันไปไม่ขออนุญาต เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะ เพื่อนเขาเป็นคนที่มีมารยาทมาก เออ เพื่อนมะลิดาคนนี้มีมารยาทมาก เอาปากกาไปไม่ขออนุญาตเขาถือว่าละลาบละล้วง เขาถือว่าไม่มีกาลเทศะ เขาถือว่าไม่ให้เกียรติ โอ้โห นึกว่าเรื่องเล็กๆ ปรากฏว่าเรื่องใหญ่ มะลิดาก็เลยรู้สึก โหย เรื่องแค่นี้ จะโกรธอะไรกันนักหนา นึกในใจ แค่นี้มาต่อว่าฉันขนาดนี้เลย ใจหนึ่งก็แบบรู้สึกโมโห อยากจะสวนกลับ อ่า ผู้กำกับสำรวจดูว่าตอนนี้มะลิดากำลังรู้สึกโกรธ รู้สึกโมโห เรื่องไม่เป็นเรื่อง มะลิดากำลังจะโพล่งพูด ผู้กำกับบอกหยุด <laughs> หยุดเลย มะลิดา ห้ามพูด มะลิดาฟังเขาก่อน ฟังเขาสิ เขารู้สึกเช่นไร โอ้ย เธอไม่ให้เกียรติฉัน ฉันชอบอะไรต่างๆ นานา เออ ต้องเป็นพิธีการ ต้องเป็นขั้นตอน เธอต้องให้เกียรติมีมารยาทฉัน โน่นนี่นั่น สิ่งที่มะลิดา ผู้กำกับสั่งนะ อาจารย์มะลิดาสั่งกำกับมะลิดาว่าจะต้องขอโทษ ผิดไหม สำรวจตัวเอง เออ ฉันผิดจริงๆอะ ปากกาเขาแล้วฉันจะเอาไปใช้ ฉันไม่ขออนุญาตเขาก่อน อ่า อันนี้ยกตัวอย่างเล็กๆนะ ไม่ยกตัวอย่างใหญ่ๆนะ อืม ปรากฏว่า ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เธอ เนี่ย ฉันรีบร้อนไปหน่อย ฉันก็เลยเสียมารยาท ยอมรับเลยว่าเราเสียมารยาทกับเพื่อน ฉันยอมรับว่าฉันเสียมารยาท ขอโทษจริงๆ นะ ดีกันนะ ดีกันนะ อย่าโกรธฉันนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน มื้อเที่ยงฉันเลี้ยงข้าวเธอนะ นะ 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 ขอโทษละ ต่อไปจะไม่ทำผิดอีก อืม นี่เห็นไหม จบไหม จบ คนเราเนี่ย ถ้าเราสำรวจตัวเองแล้วเรารู้ว่าเราคืออะไร กำกับตัวเราเองไปปั๊บเนี่ย เราจะเท่าทันในการแก้ปัญหานะคะ อ่า อาจารย์ดายกตัวอย่างนี้แบบจบเลยนะเนี่ย <laughs> ยกตัวอย่างจบหมดเลย <laughs> สี่ข้อ แต่จะมาบอกไอ้ที่ยกตัวอย่างจบสี่ มันยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี่คือจบไปถึงการแก้ปัญหา แต่มันจะมีสี่อย่างนี่คืออะไร สำรวจเพื่อที่จะรู้ใช่ไหม รู้เท่าทันใจตัวเอง อันที่สองก็คือแยกแยะ แยกแยะอะไร แยกแยะสิ่งที่มันเกิดอะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะ แยกแยะเพื่ออะไร เพื่อให้เราจัดระเบียบความคิด การแยกแยะคือการจัดระเบียบความคิดค่ะ เช่นเมื่อสักครู่นี้เราไปยืมปากกาเข้ามา เราไปยืมปากกาเข้ามา แล้ว อ๋อ เหตุมันเกิดจากอะไรอ๋อแยกแยะเหตุนะเหตุมันเกิดจากฉันไปเอาปากกามาแล้วฉันไม่ได้ขออนุญาตเหตุมันเกิดจากตรงนี้ผลคืออะไรเพื่อนโกรธใช่ไหมเพื่อนโกรธเห็นไหมเราแยกแยะเพื่อนรู้สึกโกรธแล้วเราผิดไหมล่ะเราเริ่มต้นนี้เราผิดเพราะว่าเราไปเอาปากกาเขาโดยที่เราไม่ได้ขออนุญาต นี่คือการจัดระเบียบทางความคิดอย่าเอามาปนกันรวมไปหมดไปเหมารวมสุดท้ายว่าเขาเนี่ยตำหนิเราโอ้ยเขาไม่ได้เรื่องเลยเขาแบบว่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยเราไปสรุปที่ปลายเหตุแล้วเราไม่แยกแยะไม่จัดระเบียบความคิดพอเราจัดระเบียบความคิดเรารู้เหตุเรารู้ผลแล้วเกิดอะไรขึ้นคะข้อที่สามต่อไปก็คือ นั่นคือการวิเคราะห์ค่ะ พอพอเราแยกแยะเราหาเหตุได้เราหาผลได้เรามาวิเคราะห์ค่ะทีเนี้ย วิเคราะห์ ก็คือการที่เราใช้วิธีการในการคิด การคิดการวิเคราะห์นะคะเพื่อที่จะนำไปสู่วิธีการของการแก้ เพราะฉะนั้น การที่เราวิเคราะห์เราต้องมองถึงเป้าหมายค่ะ บางคนนี่วิเคราะห์เข้าข้างตัวเองวิเคราะห์แบบไหนวิเคราะห์เข้าข้างตัวเอง เอ่อฉันไปเอาปากกาเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็เลยโกรธฉันเพราะฉันไม่ได้ขออนุญาต ฉันวิเคราะห์ว่า มันเรื่องเล็กๆอ่ะแต่ทำไมเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เนี่ยแสดงว่าเพื่อนเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยเกินไปใจแคบ เห็นไหมเราวิเคราะห์แบบไหนวิเคราะห์เข้าข้างตัวเอง การวิเคราะห์เข้าข้างตัวเองเพราะป้องกันไม่ให้ว่าตัวเองผิดไงปกป้องตัวเอง อันเนี้ยก็กลายเป็นเราติดบ่วงแล้วนะ ถ้าเราไปติดบ่วงตรงนั้นผู้กำกับไม่สั่งว่าคัดหยุดแก้ไขเปลี่ยนผู้กำกับคนใหม่ค่ะผู้กำกับคนนี้แสดงว่าเขาจะไปติดบ่วงด้วยละเขาเริ่มที่จะไม่ได้เป็นผู้กำกับนะเป็นผู้เล่นด้วยเลย <laughs> เอาความรู้สึกมาแล้วเราก็ตัดสินเพื่อที่จะเข้าข้างตัวเอง ดังนั้นการที่เราวิเคราะห์เราต้องมองเป้าหมายด้วยเป้าหมายของเราวิธีคิดกับวิธีการที่จะพาไปสู่เป้าหมายเป้าหมายคืออะไรก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้จบและมิตรภาพต่อไปเดินกันต่อไหมเดินต่อระหว่างเราจะเป็นมิตรกันต่อหรือเราจะเป็นศัตรูกัน เราจะเลือกอะไรคะ กว่าจะมีมิตรหนึ่งคนก็ยากแล้วทีเนี้ยอยู่ๆมาสร้างศัตรูซะงั้นต่อไปถ้าเราแบบทะเลาะเขาเลยแล้วเถียงเลยไม่ยอมรับผิดเลยเข้าข้างตัวเองเลยเกิดอะไรขึ้นคะ คุยกันไม่ได้แล้วนะหรือว่ามองกันแล้วเอ้ย มันไม่ดีพออ่ะมันไม่สนิทใจอ่ะ เห็นไหมเพื่อนก็มองว่าเออฉันน่าจะขอโทษแล้วฉันก็ไม่ขอโทษสักทีเพราะฉันคิดว่าฉันถูกสุดท้ายเป็นไงคะมันก็มีอะไรแบบเอ่อสนิม เกาะกินใจ ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราวิเคราะห์แล้วเรามองไปที่เป้าหมาย มองไปที่เป้าหมายจะทำให้เราได้วิธีคิดและได้วิธีการที่ถูกต้อง วิธีคิดวิธีการที่ถูกต้องสู่เป้าหมายของการที่มีสมานฉันท์ มีความสงบ มีความผาสุก เนี่ยค่ะ สันติสุขเกิดขึ้น ทุกคนในวันทุกวันนี้ เวลาที่เราทำอะไรเราต้องการความสุขใช่ไหมคะ ความสุขมาจากอะไรคะ มันก็ต้องมีสันติสุขด้วยใช่ไหม อยู่ในครอบครัวแล้วมีสันติสุขกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย อยู่กับเพื่อนแล้วมีสันติสุขกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกัน มีอะไรก็ปรับตัวเข้าหากัน มีอะไรก็ปรับใจเข้าหากัน ปรับเหตุปรับผลเข้าหากัน ใช้เหตุใช้ผลเข้าหากัน ใช่ไหมคะ อ่ะ สามข้อแล้วนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือการแก้ไขค่ะ เมื่อเราได้วิธีคิดวิธีการด้วยการที่เรามองเป้าหมายเป็นหลัก เราได้ละ ทำอะไรคะ ต่อไปก็คือลงมือปฏิบัติ แล้วก็แก้ไขมัน ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคขวากหนามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราแบบรู้สึกว่าฉันเริ่มติดบ่วงละ จะติดบ่วงแล้วนะ ฉันจะทะลุทะลวงเนี่ย เพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จของฉัน เป้าหมายของฉันเนี่ย ฉันทำวิธีเนี้ย ฉันทะลุทะลวงได้ ฉันทำวิธีเนี้ย ฉันทะลุบ่วงได้ ฉันทำวิธีเนี้ย ฉันประสบความสำเร็จได้ ฉันทำวิธีนี้ ฉันได้ผลลัพธ์ ฉันบรรลุเป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นเอาเป้าหมายเป็นหลักค่ะ เป้าหมายเราคืออะไร ทะลุทะลวงมันไปให้ถึง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังติดบ่วงอยู่ แล้ววิธีคิด วิธีการที่จะนำไปสู่การแก้ไข เราจะทำแบบไหนคะ บางคนเนี่ยไม่ได้มองเป้าหมาย พอไม่มองเป้าหมายลงมือปฏิบัติ มีทางเลือกสองทางนะ อาจารย์ดาจะบอกวิธีการแก้ไขมีอยู่สองทาง ถ้าเกิดว่าคนที่ติดบ่วง แล้วไม่ทะลุทะลวงไปสู่ความสำเร็จ เขาก็จะติดบ่วงของความอีโก้ของตัวเองไงคะ ความกลัว ความขี้เกียจ ความโลภในตัวเอง เราก็จะตัดไป เราเจอปัญหานี้ก็เอาไป ปัญหานี้ข้ามไป ฉันไม่เอา เจออุปสรรคนี้มาไป ฉันไม่เอา เพราะมันทำให้ฉันเสียเซลฟ์ มันทำให้ฉันเสียความเป็นตัวเอง มันทำให้ฉันสูญเสียเกียรติศักดิ์ศรี ฉันไม่เอา สูญเสียความสุข ความพึงพอใจในตัวเอง ฉันก็ตัดปัญหานั้นทิ้งไป ไม่แก้ เอาเป็นว่าฉันถอยดีกว่า ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมาย แล้วเรามองที่เป้าหมายนะ วิธีแก้มันจะมาเพื่อให้เราไปบรรลุสู่เป้าหมาย นั่นคือเราไม่เลือกวิธีแรกนะคะ ในการแก้ไข คือตัดตัวเองออก ตัดออกจากปัญหา ตัดออกไปให้พ้น แต่เราจะเลือกวิธี ต่อหนทางสร้างความสำเร็จ การต่อหนทางสร้างความสำเร็จเนี่ยเหมือนเราเราสร้างถนนนะคะ โอ้ยกว่าจะขุด กว่าจะถากถาง มันเหนื่อยไหม เหนื่อย ยากไหม ยาก มันลำบากไหม ลำบาก ต้องสู้กับอะไร บ่วงของของกิเลสตัวเองนี่แหละ กิเลสของความกลัว กลัวเหนื่อย กลัวเจ็บ กลัวมือ สมมติจะจับอุปกรณ์จอบเสียมไปขุด ถากถางหญ้า โอ้ยมือฉันพอง เดี๋ยวมือไม่นุ่ม เดี๋ยวมือไม่สวย เห็นไหม ความโลภความอยากความกิเลสความขี้เกียจทุกอย่างประดังมาหมดเลยคือตัวล่อให้เราไปติดบ่วงแต่ถ้าเราสามารถทะลุทะลวงไปได้มือเจ็บก็รักษาได้อะมือพองก็ทายาเข้าไป ถ้าเราลงมือทำ ก่อหนทางสร้างความสำเร็จ วันสำเร็จของคุณรออยู่เบื้องหน้าค่ะ วันนี้อาจารย์ดาให้สี่เทคนิคนะคะอย่างแรกก็คือสำรวจเพื่อให้เรารู้รู้เท่าทันเหตุการณ์รู้เท่าทันใจตนเองความคิดของตนเองอย่างที่สองแยกแยะค่ะแยกแยะก็คือการจัดระเบียบทางความคิดของเราอันไหนเป็นเหตุอันไหนเป็นผลนะคะอย่างที่สามก็คือการวิเคราะห์วิเคราะห์เนี่ยเราจะได้วิธีการวิธีคิดนะคะซึ่งให้เรามองที่เป้าหมายเป็นหลักวิธีคิดวิธีการมีหลายวิธีมากแต่เราจะคิดยังไงจะมีวิธีการยังไงเราต้องมองที่เป้าหมายถ้าเรามองที่เป้าหมายอะไรจะเกิดขึ้นคะ มันจะทำให้เราใช้วิธีการนั้นๆคิดวิธีการนั้นๆไปสู่เป้าหมายเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายค่ะ แล้วมันก็จะนำไปสู่การลงมือข้อที่สี่ลงมือปฏิบัตินั่นก็คือแก้ไขลงมือทำ ก่อเกิดหนทางเพื่อสร้างความสำเร็จค่ะสี่เทคนิควิธีการ ไม่มีใครหรอกค่ะชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบทำอะไรแล้วทุกอย่างดีหมด perfect สมบูรณ์แบบหมดไม่งั้นไม่มีคนล้มเหลวไม่งั้นไม่มีคนประสบความสำเร็จคนประสบความสำเร็จคือคนที่อยู่ยอดสูงๆของพีระมิด น้อยไหมคะน้อยใช่ไหมคะคนที่อยู่ข้างล่างๆคือคนที่โอ้คว้าไปแล้วก็หลุดคว้าไปแล้วก็หลุดเพราะว่าเราติดบ่วง เราไม่สามารถทะลุทะลวงความสำเร็จก็เลยไม่มาถึง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนที่ทุกท่านเป็นกำลังใจส่งมาให้อาจารย์ดาด้วยนะคะและพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอให้ทุกท่าน เป็นผู้กำกับชีวิตที่ไม่ติดบ่วงแต่ทะลวงความสำเร็จได้ทุกๆคนสวัสดีค่ะ